ตะวันลับฟ้า เสียงนกเข้ารัง วันนี้มาทำกับข้าวเย็นกินบ้าน ซิติเซนข้างสวนกุหลาบเลียบทางด่วนครับผมที่เก่า บ้าน ลูกชายคนโต สุรพงษ์แควนขอเมง ตะวันกำลังรับฟ้าครับผมวันเสาร์ วันหยุดพอดี ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทำซื้อกับข้าวมากินที่บ้าน เดี๋ยวจะพาไปทำกับข้าวข้างในดูข้างนอกก่อนตะวันกำลังรับฟ้าครับผม นี่
อ้าวบอกแตง
เอาหั่นเนื้อก่อน
เข้ามาในบ้านมันแล้ว
หม้อเนี่ย
วันนี้มีเมนูอะไรมั่งคุณย่า
วันนี้ก็จะตำแตงใส่หมูยอ
ตำแตงสมุยอ
แล้วก็จะมี ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อสับละเอียด
ต้มเนื้อต้มเครื่องใน
สูตรเฮียโอเชฟกระทะเหล็ก
เอ้ยต้ม ต้มเศษเนื้อ
ดูหุ่น
พรุ่งนี้ก็จะหมกปลาซิว
พรุ่งนี้มีเมนูหมกปลาซิว แบบบ้านๆ แซ่บๆหนึ่งข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะได้กิน อาทิตย์หนึ่งจะทำครั้งหนึ่งกับข้าวบ้านเรา
อืมกับข้าวภาคอีสาน
อืมอาทิตย์หนึ่ง
อีสานลาว
ทุกวันอาทิตย์หรือวันเสาร์จะได้กินกับข้าวบ้านเรา
อืม อีสานบ้านเฮา
เพราะว่าซื้อกินแล้วมันไม่ถูกใจ
อืม
ก็เลยทำเอง
ต้องทำเองครับผม มื้อนี้กับอาหารอีสานบ้านเฮาคือกันก็ก้อยเนื้อ
วันนี้ไอเป็นลาบต้มเศษเนื้อครับผม
นี่ ข้างข้างนี้ก็ มีเมนูหยังครับนี่
มีต้มแซ่บครับผม
โอ้บริซื้อผักซี่มาเลยโบ
ต้มแซ่บ
ซื้ออยู่ได้ไหนอยู่ในไหนเนี่ย
ไหนซี่
อยู่ในนั่นน่ะ
ไหนไหน
นั่นน่ะมีป่ะ นี่ก็มีนี่นี่
มีแต่ต้นบัวมีแต่ต้นบัว
นี่
เอามา จะตัดหากมันให้
คุณย่ากำลังเตรียมของ
เดี๋ยวเอาไว้มืออื่น
เมนูเด็ดสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม อาหารเย็น วันเสาร์วันหยุด พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ จะกินกันแซ่บๆไม่ต้องออกไปข้างนอก
บอกว่าให้มาอยู่นี่มันจะได้ถ่ายคลิปเล็กหน่อยซูมือ
อืม
บอกให้มาอยู่นี่
อืมแมนแมนแมน ถูกต้อง
เล็กหน่อยมันแรงเขาแรงออก
แต่มีลาบเนื้อนะครับมีลาบเนื้อเราสักครู่
เดี๋ยวรอสักครู่วันนี้กำลังซับต้มเนื้อบ่เฮียนี่
ครับผม
โอเครอสักครู่สาวหัวหยองมาแล้วนี่เห็นไหมกำลังเล่นกับแม่อยู่ หัวหยองลูกสาวลา ทั้งนี้กำลังสับเนื้อครับผม
อย่ามาใกล้โต๊ะ
คุณย่ากำลังสับ
เอาเอ้มันกระสับเอา
นี่มา ตำแตงใส่เนี่ยก็หรอใส่หมูย่อว่าสัน
หมูยอ ใส่ประกอบ
หมูย่ออุบลครับผม ใส่มะกรอก สูตรอีสานบ้านเรา
หมูยอ คือเฮียนบ่ได้เอามาแล้วก็เสียอยู่ที่นี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้ของ
ข้างนี้กำลังจะสับเนื้อครับผม
แล้ว
ก้อยเนื้อครับผมสับละเอียด
มันก็แซ่บแบบใส่บักหน้าใส่พริกใส่น้ำปลากระจกแล้ว
เครื่องในบ่ใส่ว่าสั่นว่าเนาะครับเนาะ สุรศักดิ์มาสับแม่สุรศักดิ์
แป๊บชงเหล้าอยู่
ส่งน้ำมาต้มอยู่เหรอ
ไม่ว่าพอไหม
มีสุดเด็ดได้บ่เฮีย
ครับ
มันสิเปื่อยให้เปื่อยเร็วๆ
อ๋อไม่มีวันนี้ไม่เอาปักหุงมาครับผม
อ๋ออยู่นี่บ่มีบ่
ครับผม
คือบ่ฝานให้จังหน่อย
ปักหุงบะเดมี่ครับไม่ใช่ปักแตง
โดยคนละสูตร รอแป๊บหนึ่งครับผม
ครับร้อน
ไปยังไงก็ไม่ถึงหมูยอวันนี้
คุณย่าหั่นหมูยอทิพย์ไปหั่นหมูยอให้ย่า
อะไรแม่
คุณย่าหั่นหมูยอไม่เป็นเจ็บมือย่าเจ็บมือ
เอ้าหน่อยว่ะ
ยังไงก็มีแต่
ให้เจหั่น
มีแต่ใบตอง
ทั้งเสียงสนั่นแล้วเสียงสับเนื้อไปดู นี่ ว่างแก้วนะพี่ยัง
ห้าอันร้อยอันเนี้ยใช่ป่ะ
สับเนื้อครับผมสับละเอียด
อันนี้คือห้าอันร้อย
เนื้อกะงามมือครับมัน
สวยสวยเนื้อสวยครับเนื้อสวย
สุรศักดิ์
ห้าอันร้อยนะ
พ่ออาลิศหัวหยองเป็นคนสับครับผม
อันนี้เดียวอ่ะ
บ้านเฮาเอิ้นฟักลาบ
มันจะมีสองอันร้อยใช่ไหม
คนไทยเอิ้นเอิ้นสับ
ห้าอันร้อย อืมอันนี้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 จะห้าร้อย
สับไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปชม
ก็เนี่ยขายตามตลาด
ตอนปรุงนะครับผม ให้ขาสับไปเสร็จก่อนครับผมโอเค มันนี้มันนี้สิบก้อยเนาะมันนี้
ครับผมอันนี้
สิเฮ็ดสูตรไหน
ซุปครับซุปซุป
อ๋อนี่คือสูตรสุก ขัวก่อน
ย่าบอกครับผมคั่วเนื้อก่อนก็มาปรุงทีหลังครับผม
อ๋อ
เอาเนื้อลงไปคั่วก่อนครับ
ขัวก่อน จะปรุงที่หลัง
ใช่ครับผมทำเนื้อให้สุกก่อนครับ
มือมือมือนี้บ่ก้อยบ่จุวันเถอะ
บอครับบอครับมาเนี่ย
อ๋อ
คุณยาขอลองมากครับมาเนี่ยคุณยาขอลองว่าขอเป็นซุกว่าท่าน
อ๋อเป็นลาบสุก
ครับ
ตามใจคุณย่า
ครับผมบอขม
อืม
บอเผ็ดครับผม
อืมดีดีดี ตามใจฝ่ายฝ่ายหญิง
ครับผม
ตามใจหมอลำฝ่ายหญิง
นี่ก็ต้มนะครับถาเปื่อยนะครับผม
นี่ต้มเสร็จเนื้อ
ใส่ อันนี้สูตรเด็ด
เป็นชั่วโมงแล้ว
อันนี้ นี่ครับผม สูตรอยากให้เปื่อย ใส่ซอนของลงไปครับซอนสแตนเลสแท้ๆครับผม
เออตั้งแต่แท้ได้ยังเป็นของ
ครับเอาลงไปครับ
ต้องตั้งกี่เปื่อย
ทั้งสิหรือว่าสิใส่
แต่ของแท้เท่านั้น
หาง หางบักฮุง
อืม บะฮุงคือแปลว่ามะละกอ
แมน แมนครับบักฮุงคือมะละกอหรือว่าสิใส่ห้อนขาวก็ได้ครับผมแล้วแต่คน
อ๋อ อ๋อ
สูตรไผ่สูตรมั่นครับ
อ๋อ ขวดสุกบ่บ่นี่ ลาบ
สุกครับสุกสุกครับสุกครับ
สุกเลยเห็นบ่
เดี๋ยวจะถาเบิ้งนะครับผมถาเบิ้งนะครับ
โอเค รอเบิ่ง ตอนปรุงครับผม
ใส่ข้าวคั่วใส่พริกนะครับใส่น้ำปลาใส่บักหน้าไปแล้ว
เริ่มปรุงแล้ว อ๋อ
นี่ใส่ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนคนก่อนหอมหอมยังใส่ผักลงไปครับ
เขาเอิ้นลาบสุกเลยไหมนี่
ครับผม
อ๋อ
แล้วก่อนนะครับคนก่อนด้วย
ลาบเนื้อลาบสุก
เดี๋ยวจะคนมากนะครับเพชรว่าเพชรข้าวคั่วร้ายบ่ข้าวคั่วร้ายครับผม
อ๋อ อื แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหุ่นคน
ครับผม
คนปรุงกับหู
เดี๋ยวนะครับยังถาข้นกันนะครับ
สูตรเด็ดครับผม นี่ก็ต้มเนื้อครับผม เนื้อเปื่อยพด เดือดพุดพุดพุด
อืมบางทีครับสีสัน สีสันครับผม
โอ้โห เจ๋ว
เดี๋ยวชิมกันนะครับ
โอ้ยพวกอยู่นี่อิ่มหรอกมั้งกินบ่ลงดอกโบ
จ้า
ชิมนะครับ
เป็นโล กินบ่ลงดอกโบ
ไหนกินโล
พออิ่มแล้ว
อืม
ปูไม่ชิมหรอกพอละ
ขนาดสี
ฮะ
ต้องชิมครับขนาดสี
กระสีเหรอแป๊บ
ครับผมครับผม ไม่เค็มมาก
กระสีชิม
ไม่เค็มมากครับผมกำลังพอดี ก็พอพอดีเลยนะผมว่า
พอดีพอดีพอละ
พอดีเนาะ
อืม
อ่ามันนี่ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ
ใส่ต้นหอม
หอมชี่
อืม คนมันนี่มันบ่
ครับผมใบประกวดใส่ที่หลังครับผมเอ้ยใบสะระแหน่
ใส่ที่หลัง
มันเท่าเอิญใบหยังครับมันเท่าเอิญหยัง
ฮะ
มันเท่าเอิญเอิญใบหยังใบสะระแหน่
ก็สะระแหน่คือกันนั่นล่ะ
มาใส่แง่
ผักสะแงะ
ผักสะแงะเอ้า บ้านได้อีกเนาะวันสูตรจังหวัดได้อีกเนาะวันนี้
ขึ้นไปด้านหลังผักสะแงะ
ผักสะแงะว่าซั่นว่า
โอ้โหสีสัน
เก็บใบ ไปเก็บใบใส่แง่มาให้
ยังไงครับ พอแล้วครับแค่นี้เก็บก็พัก
โอ้
หาต้มอย่างเดียวครับผมตอนนี้ก็พุ่นนะครับสุด
อันนี้กินกับข้าวจ้าก็ได้เด้เนาะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวแดงมั้ยครับแล้วก็
แม่น
ไปถ่ายบางอย่างต้องตำแตงนะครับอันนี้
เออไปดูในตรงตำแตงครับผม
ตำแตงหมูยอ
แซ่บ
ตำแตงถาดครับ
แซ่บแซ่บ
เออ พูดเลยพูดเลย กดไม่ได้
สุดย่านง
อ่า
อ้าวแตงลงไปแล้ว
เออพูดแบบปูนะ
ครับมือเปล่าเลยมือเปิบ
ตำแตงมือเดียวครับผม
อีกมือหนึ่งพิการ
เจ้าใหม่ครับผม อีกมือนึงใช้งานไม่ได้ครับอีกมือนึงใช้งานได้ครับผม
อีกมือ
ครับ มาแล้วถาดนี้มาแล้วสูตรเด็ด
สุดเด็ดไม่เข้ามาครับ
โอ้ อืมยั่ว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 เลยครับ
ยั่วยั่วน้ำลาย
ยั่วยั่วน้ำลายเลย
น้ำลายแตก
ใครไม่เข้ามาเดี๋ยวว่าอด
เสือน้อยบอกเลย
โอ้ย เสือน้อยเสือน้อยกินไข่ต้มเหรอลูก
เสือน้อยไม่มากินตำแตง
อืม ถาดเมื่อกี้เหลือนิดเดียวเอง
เอาจานดีไหม เนาะ เอาจานดีไหม
จานจานไหนก็ได้แม่
ใส่ถาดมาเลยไหมใส่ถาดมาเลย
โอ้ถาดมันมันเล็กมันใหญ่ไป
เขาเขาจะเอาขนมจีนลงเขาจะขนมจีน
นี่
อ๋อ
ลงใช่ไหม
นี่ไง
ขนมจีนใช่ไหมอ่าได้ได้ได้ มีเครื่องเคียงอยู่ ครับตำถาดตำถาดลงไปแล้วตะพีหนึ่ง อ่าสองตะพี
ทำให้ก็มีอะไรอย่าง
อ่าสามตะพี อ้าวพอดีถาดหนึ่งพอดีละ
อืมอันนี้พอดี
อืม อืมโอ้โห
เอ็มจับดิ
อ่า
เดี๋ยวพอแล้ว
ไม่ใช่จับปุ๊บจับ
อ่า
อ่า โอ้โห
ตำแตงนี้ไม่ใส่พริกแห้งนะ
สุดยอดตำแตงถาด
บอกให้นะ
โอ้ยจานนี้ประมาณสามร้อยได้อยู่นะเนี่ย
เวอร์ไป เวอร์ไป
หมูยออ่ะแม่
อ่ะไปไป
โอ้โห
พอแล้ว
หมูยอเพิ่มราคานะแม่
โอ้นี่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 อื
อื
ม
ม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหเป็นไง
โอ้ โหอ่ะ
โอ้โห อืมตำแตงยั่ว
ยั่วยั่วครับ
ยั่วยั่ว
โอ้ไม่เอาถุง
โอ้โหน้ำกินตรงข้าง
ๆลงแล้วจ้าลงแล้ว เอาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลงมือเลยทีนี้ลงมือเลยโอเค
มานั่งนั่งนั่ง
จับจับจับ
มันก็พี่ยำข้างเนี่ย
เออ
ข้าวทำไมเยอะจัง
ตำถาด
ข้าวเยอะก็บอกแล้ว
ถามก็ต้องกรอกไข่ต้มลงด้วย
แซ่บแซ่บ สูตรยายนุ่งครับผม
ยั่ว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  ยั่วน้ำลาย
ตำถาดตำถาด
ฝนก็กินหมดแล้วตำถาดเนี่ยฝนก็กินหมดแล้ว
แตงใส่หมูยอไข่ต้มโอ้ ครบสูตรเลย อือหือกินไปทีนี้
ผักต้ม
กินไป
มีผักต้มด้วย
เหลือคุณย่ากับพ่ออลิศหัวหยองสองคนครับผม นอกนั้นอิ่มหมดแล้ว จะเริ่มเก็บถ้วยเก็บจานแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าทำกับข้าวกินครับผมวันหยุด
อ่ะ
บ๊ายบาย
ข้าวห่อหนึ่ง
สิบบาทเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าสิบบาทหรือห้าบาท ไม่น่าจะสิบนะ